สวัสดีครับเพื่อนครับ ก็ที่เพื่อนเห็นก็คือเป็นบอร์ดลำโพงบลูทูธขนาดเล็กนะครับ อย่างนี้เลยนะลูกค้าส่งมาแค่นี้นะไม่ได้ส่งตัว body บอกว่า เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับ น่าจะเป็นที่ตัวนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวมาตรวจเช็คไปพร้อมกันครับ อันนี้ สายอะไรเป็นสายอะไรนะอ๋อ นี่เป็นแบตเตอรี่นะครับนี่ก็เป็นแบตเตอรี่ เอาละครับไม่มีลำโพงไม่มีอะไรมาในลักษณะนี้นะ ก็ ต้องเช็คที่สมมติว่าไฟเข้านะเพื่อนนะไฟเข้าก็ต้องเช็คที่สะพานไฟนะครับ เพราะว่า บลูทูธใน ลักษณะสวิตช์แบบนี้นะครับเพื่อนครับส่วนมากบางทีก็ เป็นที่สวิตช์นะครับเดี๋ยวมาเช็คสวิตช์นิดนึงครับ สวิตช์ผ่านนะครับ ผมลองปิดนิดนึงนะครับ เปิดนะครับ ผ่านนะครับ ไฟวิ่งลงบอร์ดแล้วจะไปไหนต่อครับ ไฟวิ่งลงบอร์ด ก็ต้องมาดูว่า IC power ของเขาเป็นยังไงนะครับเพื่อนครับ แหมมันต้องจ่ายไฟลงด้วยสิ ถึงจะเช็คได้นะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะ เชื่อมแบตลงไปก่อนนะครับเพื่อนครับ นี่ครับเพื่อนครับก็จะจัดการเชื่อมแบตลงบอร์ดก่อนครับเพราะว่าจะได้วัดตัวด้านของ IC เขานะครับ IC power มันจะต้องประมาณสัก3 โวลต์นั่นเพื่อนนะ มีไฟประมาณสัก3 โวลต์นะครับ อันนี้ผม ต่อ ฝั่งนี้ผมจะไม่เรียกว่าอะไรไม่ เชื่อมครับจะเป็นลักษณะการต่อนะครับ ที่เหมือนมีแสงอะไรแบบนี้ หมายถึง ติดแล้วกรณีเครื่องติดนะครับแต่ผมเปิดนะครับทีนี้ครับ นี่ครับเพื่อนครับ มีไฟขึ้นนะครับเพื่อนครับ นี่ครับมีไฟทำงานนะ แสดงว่าสวิตช์สะพานไฟเขาโอเคนะครับนี่ครับนี่ครับ มีไฟทำงานทีนี้ก็ <coughs> ต้องเช็คไปยิงเล็งไปที่ตัว IC power ตัวนี้นะเพื่อนครับ ก็ให้เพื่อนๆเอา สายมิเตอร์สีดำนะครับจากกาวช่วงไหนก็ได้นะครับแล้วก็วัดไฟนะครับ มันจะมีขา1ขา2นะเดี๋ยวผมปิดตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นรอยบักฝั่งนี้ไหมที่เป็นรูข้างเล็กๆตรงนี้อันนึงนะเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นขาหนึ่งนะเพื่อนนะ นั่นแหละครับ ผมจะซูมกลับนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นมิเตอร์นะครับ รู้ว่ามีไฟเลี้ยงเขาหรือเปล่าครับก็จับตรงนี้นะเพื่อนครับแล้วก็มาวัดดูครับ วัดดูว่าไฟ ลงมาเลี้ยงที่ IC หรือเปล่านะครับ นี่ครับเพื่อนครับ นี่ไม่มีไฟวิ่งลงมาเลยนะเพื่อนครับ น่าจะเป็นชุดตัว IC power เสียครับเพื่อนครับ เมื่อกี้ขึ้นอยู่นะครับเพื่อนครับ ตอนนี้ไม่ขึ้นสักตัวเลยครับเพื่อนครับนะครับ สักขาแล้วเมื่อกี้รู้สึกเมื่อกี้เห็นวิ่งขึ้นมาประมาณสัก2 โวลต์ได้นะครับ อันนี้ครับเพื่อนครับ ก็สรุปง่ายๆเลยนะเพื่อนครับ เจ้าตัวชุด IC power น่าจะเสียครับหรือว่าต้องวัดเปิดไฟลองดูนะวัดเปิดไฟ ไม่น่าเกี่ยวนะครับเพื่อนครับเพราะ IC power เขา กินแรงดันไฟมาเพื่อนเห็นมิเตอร์ไหม นะครับ ไม่ขึ้นอ่ะขา2ขา3ขา4ขา8ขา7เนี่ยฮะไม่มีไฟมาเลี้ยงสักตัวเลยครับเพื่อนครับ ก็เป็นในลักษณะนี้ครับเพื่อนครับ IC power น่าจะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดแบตออกไปก่อนครับ ก็ไปหาอะไรตัวนี้เป็นเบอร์อะไรนะเดี๋ยวผมดู แง้มไฟดูนิดหนึ่งครับ เบอร์อะไรเพื่อนดูนะเดี๋ยวผมเข้ามาใกล้ๆเพื่อนดูนะครับเดี๋ยวดูโทรศัพท์โฟกัสให้หนึ่งนะครับเพื่อนครับ เจ้าตัวนี้นะ เห็นไหม น่าจะเป็น 8002 นะครับเพื่อนครับ 8002 ผมก็มี เนี่ย 8002 น่าจะเป็นเบอร์นี้นะครับใส่กันได้นะครับนี่ครับ อันนี้เป็นบลูทูธเก่าๆนะ อันนี้เสียนะครับ อันนี้เสีย อันนี้ครับ ใช่เบอร์เดียวกันเลยเพื่อนจะมองเห็นไหม มันต้องเหลือบๆดูนะเพื่อนนะ บางตัวบางที ค่าที่เขาเขียนไว้นะครับมัน ลบเลือนลางนั่นเพื่อนนะก็จัดการเปลี่ยนใน IC power ในที่นี้ การเปลี่ยนผมขออนุญาตข้ามนะเพื่อนครับเพราะว่า ตัวนี้ผมจะใช้เป็นเครื่องเป่านะครับเพื่อนๆไม่มีเครื่องเป่าก็ใช้เป็นหัวแรงก็ได้ครับก็ละเลงตะกั่วเข้าไปให้มัน ขาละลายแล้วก็ จัดการทำความสะอาดปินแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับแต่ทีนี้ผมจะใช้เป็นเครื่องเป่านะเพื่อนครับ จะได้รวดเร็วนะครับ ดูตัวนี้นะครับอันนี้คือตัวรับสัญญาณนะเพื่อนนะแลมันมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย เห็นไหมครับ เขาเล็กมากนะครับปกติถ้าเกิดเป็นเครื่องใหญ่ๆมันจะใช้เป็นเบอร์ใหญ่ นะครับเพื่อนครับนะครับ ถ้าเกิดมันรับบลูทูธไม่ได้เพื่อนก็มาเปลี่ยนตัวนี้เนาะครับ แต่ทีนี้เราต้องการ ทำเสียงให้มันติดนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาลำโพงเล็กมาลองนะเพื่อนครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยน IC ตัวนี้ก่อนครับ ตอนนี้ครับเพื่อนครับก็ ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับก็ ย้ำบอร์ดแล้วนี่นะครับ ติดไหม น่าจะติดแล้วเนาะ นี่ครับเพื่อนครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะเพื่อนครับ กรณีที่ เปิดติดนะครับ เปิดติดแล้วแต่ ไม่ดังนะครับเดี๋ยวหาลำโพงมาลองก่อนลำโพงตัวไหนดี อ่ะก็ลืมไปว่าก่อนที่จะหาลำโพงเนี่ยเราจะ มาลองดูว่า ไฟอ่ะมันไปเลี้ยง IC power แล้วหรือยังนะครับจะมีไฟไปเลี้ยง IC power แล้วหรือยังนะครับเพื่อนครับก็ต่อในลักษณะนี้นะเพื่อนก็ต่อไปลักษณะนี้ครับ ปิดไปก่อนก็ได้ครับ เอามาเช็ค เหมือนเดิมครับก็จับกาวครับจับกาวเส้นหนึ่งนะครับ เพื่อนก็มาดูครับว่ามีไฟไปเลี้ยงหรือยังครับ มาแล้วครับเพื่อนครับไฟเริ่มมาแล้วครับ นี่ครับเพื่อนครับเริ่มมีไฟมาแล้วนะครับ นะครับ จากไม่มีไฟนะเริ่ม มีมาแล้วครับ นี่นะครับ เป็นที่แบตผมอ่อนด้วยนะเนี่ย น่าจะพอได้อยู่แล้ว จากที่ไม่มีไฟนะโอเคเดี๋ยวผมจะเอาลำโพงมาลองครับ ก็เอาลำโพงเล็กมาลองกันเพื่อนครับในลักษณะนี้นะนี่คือลำโพงเล็กผมครับก็ เชื่อมขาลำโพงเข้าไปเลยครับไม่ต้องไปสนใจบวกลบอะไรหรอกครับ เชื่อมไม่ติดหรอ <coughs> กรณีที่เปิดไม่ติด ไม่ใช่เปิดไม่ติดสิ เปิดติดแต่ไม่มีเสียงนะครับเพื่อนครับ โดยส่วนมากก็จะเป็นที่ IC Power นี่นะครับเสียนะครับ เพื่อนก็หาซื้อได้นะครับตามพวกเว็บชื่อดังเขานะครับ นี่ผมต่อไฟเข้าแล้วนะครับ ต่อไฟเข้าแล้วครับมาลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ มาแล้วครับ
Bluetooth mode.
นี่ครับเพื่อนครับเห็นไหมครับ แค่นี้เองครับเพื่อนครับ สรุปก็คือเจ้าตัวนี้ครับมันเป็นที่ IC Power เสียเนาะใช้เบอร์ 8002D นะเพื่อนครับก็ลืมบอกเบอร์ไปนะ 8002D นะครับ ในทีนี้ผมจะไม่ได้ ไม่มีแฟลชไดรฟ์ไม่มีอะไรรองนะเสียงมาอย่างนี้ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะนะครับถือว่าติด มีเสียงนะครับจาก ติดแล้วไม่มีเสียงเนาะก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ก็เพื่อนๆ FC ครับที่จะ ส่งงานซ่อมก็ เอามาครบหน่อยก็ดีครับเพื่อนครับมัน จะได้ลองให้ทุกอย่าง นะครับ บางท่านก็ แกะแบบชนิดแบบ บางที แทนที่เราจะซ่อมง่ายเราต้องไปไล่วงจรที่เขาแกะมานั่นเพื่อนครับ อย่างบางทีไฟหัวนี่แกะแบบ เละหมดเลยแล้วเราก็มาส่งมาอย่างเงี้ยครับแล้ว ก็รับซ่อมอยู่ครับแต่ว่า ทำให้มันเหมือนเดิมมันจะง่ายเราไม่ต้องมาเสียเวลาไล่ในการ ไล่ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับสำหรับเคสนี้นะครับเป็น IC power เสียนะครับเพื่อนครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเอาไป build in อะไรหรือเปล่าเขาส่งมาแค่นี้นะครับ ก็ลองทำตามนะครับเพื่อนครับกรณีที่ ไฟติดไฟเข้าเครื่องแต่ไม่มีเสียงดังนะครับ ก็ IC power เสียนะครับสำหรับเคสนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ